สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปในเรื่องภาพยนตร์ Series จากทาง Marvel Studio อย่าง Echo กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นในจักรวาลหนึ่ง มีแหล่งน้ำคล้ายสระน้ำ มีร่างหนึ่งโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ ร่างนั้นก็คือชาฟา เธอขึ้นมาจากผิวน้ำ แล้วมีคนอื่นๆ ก็ตามเธอขึ้นมา จากนั้นชาฟาก็กวักน้ำจากบ่อขึ้นมาดื่ม หลังจากที่ชาฟาดื่ม ฝ่ามือของเธอก็เริ่มมีแสงสีทองเรืองแสงออกมา พร้อมกับนกที่บินมาเกาะเธอ ราวกับว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้นกบินหนีไป แหล่งน้ำที่ชาฟ้าดื่มก็เริ่มจะมีแรงสั่นสะเทือน ภายในถ้ำนั้นค่อยๆถล่มลงมา ทำให้หินด้านบนถล่มลงมาทับคนเหล่านี้ ชาฟ้าที่ดื่มน้ำเข้าไปก็มีกำลังวังชา เธอใช้มือทั้งสองข้างครับ ดันหินที่อยู่ด้านบนอย่างสุดชีวิต แล้วร่างของเธอก็เรืองแสงออกมา จนทุกอย่างดับวูบภายในพริบตา ชาฟ้ารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็พบว่าเธออยู่อีกโลกหนึ่งพร้อมกับนกที่เกาะเธอและมีผู้รอดชีวิตมากับเธอด้วยเช่นกัน ผิวหนังที่เป็นสีน้ำตาลนั้นค่อยๆหลุดล่อนจนกลายเป็นผิวหนังของมนุษย์ แล้วปรากฏมีขดสีส้มอยู่บนฝ่ามือของเธอ ชาฟ้าได้ออกคำสั่งให้ทุกคนที่รอดชีวิตตามเธอมา หลังจากที่ได้ช่วยทุกคนเอาไว้ ชาฟ้าจึงได้เป็นชาวช็อกทาวน์คนแรกบนโลกใบนี้ ตัดภาพมาที่โอคลาโฮมา เด็กหญิงสองคนกำลังเล่นกันอยู่ในห้อง บอนนี่เป็นเด็กหญิงครับที่พูดได้ปกติแต่มายานั้นเป็นเด็กหญิงอีกคน เธอจะต้องใช้ภาษามือในการสื่อสาร ด้านนอกเริ่มมีเสียงฟ้าร้อง ทำเอาเด็กทั้งสองคนนั้นมองหน้ากัน ส่วนทางด้านผู้ใหญ่ก็ได้ทำการเฉลิมฉลองกัน โดยมีชูราคุณยายของมายาที่มากับสกันลี่ลุงของเด็กๆ พวกเขาได้ร่วมวงนั่งคุยกันรอบกองไฟคล้ายกับชนเผ่า แต่เป็นสังคมเมืองที่คุยกันสนุกสนาน เมื่อถึงเวลาแยกย้ายกันกลับบ้านนกตัวเดิมที่มาในตอนกำเนิดชาวช็อกทาวน์ ชูรา คุณยายของมายาก็เห็นมันบินมาเกาะที่เสาหน้าบ้าน แล้วก็บินจากไป ภายในบ้านนั้นมีสองสามีภรรยา ทารัวนั้นเป็นภรรยาและแม่ของมายาที่กำลังเก็บครัวอยู่ เพราะว่าฝนกำลังจะตก และวิลเลียมผู้เป็นพ่อของมายาที่คอยช่วยเหลือภรรยาเป็นอย่างดี อีกทั้งทารัวนั้นเป็นคนหูหนวกที่แต่งงานกับวิลเลียมที่เป็นคนปกติเมื่อคนอื่นๆกลับบ้านกันหมดแล้ว มายาก็พาบอนนี่เข้ามาในบ้านเพื่อหลบฝน และอยากทานช็อกโกแลตร้อนๆ แต่ทารัวก็บอกว่าช็อกโกแลตมันหมดแล้ว เดี๋ยวจะออกไปซื้อให้ ทำให้มายาตามทารัวออกไปด้านนอก โดยที่ไม่รู้ว่าจะมีเหตุร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ ทางด้านของลุงสกัลลี่ที่กำลังขับรถอยู่จึงถามว่าชูรากำลังกังวลอะไร ชูรารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีว่าจะต้องเกิดเรื่องกับทารัว เป็นจังหวะเดียวกันครับที่ทารัวขับรถออกไปซื้อของ โดยที่มีมายาติดรถมาด้วย แต่ทารัวกลับเบรกไม่อยู่ทำให้รถคันหนึ่งพุ่งชนทั้งสองแม่ลูก จนกระทั่งดับวูบไปในพริบตา มายารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็พบว่าแม่ของเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว และเศษกระจกก็แทงทะลุขาของเธออีกด้วย มายารักษาตัวจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น ลุงสกัลลี่กับชูราก็มาเยี่ยมหลานสาว โดยวิลเลียมได้รออยู่ด้านนอก ซึ่งวิลเลียมก็รู้ว่าใครเป็นคนตัดสายเบรก จนทำให้มายาต้องอยู่ในสภาพนี้ และตอนนี้เขาได้จัดการกับคนที่ก่อเหตุไปแล้ว ชูราไม่พอใจที่วิลเลียมใช้สารเตี้ย และจะไม่มีวันให้อภัย ชูราไม่อยากจะให้ทารัวแต่งงานกับวิลเลียมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าวิลเลียมทำงานสีเทา และเป็นกลุ่มมาเฟียที่ทำให้ชูรานั้นต้องเสียทารัวไป ชูราขับไล่สายส่งวิลเลียมอย่างไม่ใยดี วิลเลียมตัดสินใจจะออกไปอาศัยอยู่ที่นิวยอร์ก แต่ชูราก็ยังไม่พอใจ เพราะว่ายังไกลไม่พอสำหรับเธอ แล้วเธอก็เดินออกไปด้วยความโกรธแค้นและเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป ส่วนลุงสกัลลี่ เขาได้เข้ามาคุยกับวิลเลียมไม่กี่ประโยคก็เดินตามชูราไป วิลเลียมนั้นเข้ามาหามายาที่ห้องพักพร้อมกับวาดภาพเพื่อส่งให้บอนนี่ ซึ่งเธอก็คิดถึงทั้งเพื่อนและแม่ วิลเลียมเข้าใจลูกสาวเป็นอย่างดีครับ ว่ารู้สึกยังไง มายายังรู้สึกผิดที่ทำให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับทารัว และหวังว่าทารัวผู้เป็นแม่ของเธอนั้นจะดีขึ้น นั่นเพราะว่าเธอยังไม่รู้ครับว่าแม่ได้จากไปแล้ว วิลเลียมปลอบใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย หลังจากที่มายาได้สูญเสียขาไปหนึ่งข้าง และสูญเสียแม่ไปในอุบัติเหตุ เธอก็ย้ายจากโอคลาโฮมาไปยังนิวยอร์กซิตี้พร้อมกับวิลเลียมผู้เป็นพ่อของเธอ โดยมีชูราและบอนนี่มองเธอด้วยความห่วงใย วิลเลียมไม่กล้าสบตาชูราด้วยซ้ำ ก่อนที่จะขับรถออกไป มายาได้ยื่นหน้าออกมาจากรถเพื่อสื่อสารกับบอนนี่ที่กำลังร้องไห้อยู่ พอเพื่อนจะย้ายไป บอนนี่ก็อยากจะตามมายาไปด้วย แต่ชูราก็รั้งเอาไว้ หลังจากนั้นรถก็ออกจากบ้านเพื่อมุ่งหน้าไปยังนิวยอร์ก มายาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นิวยอร์ก เธอไม่กล้าแม้แต่สื่อสารกับใคร ซึ่งเธอก็สื่อสารกับวิลเลียมผู้เป็นพ่อเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น วันรุ่งขึ้น วิลเลียมก็ส่งมายาเข้าเรียนศิลปะการต่อสู้ โดยใช้เหตุผลว่าชีวิตของมายาจะต้องดีกว่าพ่ออย่างเขา แต่มายาก็สังเกตว่าพ่อกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ และเขาก็ยื่นซองสีน้ำตาลให้กับอีกฝั่ง ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าวิลเลียมนั้นกลายเป็นผู้บัญชาการของกลุ่มวอลมาเฟีย ในขณะที่วิลสันฟริสหรือว่าคิงพินนายจ้างของวิลเลียมก็ได้เข้ามาทักทายมายาอย่างเป็นมิตร และเขาก็กลายเป็นลุงบุญธรรมของมายาในเวลาต่อมา หลายปีต่อมามายาได้กลายเป็นนักสู้สาวที่ต่อสู้กับผู้ชายอย่างดุเดือด แม้ว่าเธอจะใส่ขาเทียม เธอเข้าชาร์จอีกฝ่ายหนึ่ง จนชายคนนั้นยอมศิโรราบให้กับคนพิการอย่างเธอ เวลาต่อมาเธอได้ขับรถไปที่อู่ซ่อมรถเพื่อตามหาพ่อ ทันใดนั้นก็มีมือสังหารสวมฮูดคนหนึ่งเข้ามาในอู่ มายาคอยสังเกตอย่างระวัง พอมายาพังประตูเข้าไปก็พบว่าคนที่นี่ได้ตายไปหมดแล้ว วิลเลียมก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ด้วย และชายคนนั้นก็คือโรนิน ชายที่สวมฮูดคนนั้นได้หลบหนีไปแล้ว วิลเลียมบอกให้มายารีบหนีไป มายาไม่ยอมทิ้งพ่อ และพ่อก็จากเธอไปต่อหน้าต่อตา ทำให้มายาเสียใจและแค้นโรนินอย่างมาก ต่อมาที่หลุมศพของวิลเลียม มายาไว้อาลัยด้วยใจที่เต็มไปด้วยความแค้น แม้ว่าบอนนี่เพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันในตอนเด็กจะปลอบใจเธอผ่านแชทก็ตาม ชีวิตหลังจากนั้นของมายาก็ก้าวสู่เส้นทางสีดำ ด้วยการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจากคิงพิน อยู่มาวันหนึ่งครับ ในขณะที่เธอกำลังโจรกรรมมอเตอร์ไซค์ในโชว์รูมแห่งหนึ่ง จนตำรวจได้ล้อมเธอเอาไว้ เธอจึงบิดมอเตอร์ไซค์คนนั้นให้พุ่งทะลุผ่านกระจกไปที่รถของตำรวจ โชคดีที่คิงพินมาประกันตัวเอาไว้ได้ทัน พร้อมกับหญิงสาวที่อยู่ข้างๆ ที่สามารถสื่อสารภาษามือได้ ซึ่งคิงพินก็เข้าใจมายา เพราะว่าเขาก็เสียใจเรื่องวิลเลียมเหมือนกัน และเข้าใจเรื่องความแค้นจากการสูญเสียพ่อไปเหมือนๆกันอีกด้วย คิงพินตัดสินใจจัดให้มายาทำงานภายใต้การดูแลของเขา โดยสัญญาว่าจะตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อให้ ระหว่างปฏิบัติภารกิจให้กับคิงพิน ภารกิจแรกที่โกดังแห่งหนึ่ง ก่อนจะเข้าไปนั้น ยามจะต้องขอค้นตัวก่อนที่พบคนสำคัญ ซึ่งมายาก็มาด้วย พอยามค้นตัวเธอและล่วงเกินเธอ มายาจึงจัดหนักยามคนนั้นจนแทบร้องขอชีวิต ก่อนที่ลูกน้องของคิงพินจะเปิดคลิปให้ดูว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในถิ่นของคิงพินจากนั้นจะเป็นการจัดการเป้าหมายแรกในโกดังแห่งนั้น ซึ่งมายาในตอนแรกก็ยังทำตัวไม่ถูก แต่พอจัดการไปได้คนหนึ่ง ก็จัดการพวกที่เหลือไปอย่างราบคาบ และหลังจากนั้นมายาก็ถูกโจมตีโดย Daredevil ทั้งสองคนนี้เผชิญหน้ากันในฐานะศัตรูคนแรกของมายา มายากับ Daredevil ต่างตะบันกันอย่างไม่ยอมใคร และชั้นเชิงของ Daredevil ก็เหนือกว่าเธอ ทำให้เธอนั้นพลาดท่าถูก Daredevil ทุ่มด้วยชั้นวางของ จนเธอล้มลงไปมายาคว้าปืนลูกซองเพื่อที่ยิงเขา แต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่า Daredevil ได้หนีไปแล้ว เมื่อมาถึงที่บ้าน คิงพินได้ชื่นชมมายาว่าเธอเก่งกว่าที่คิด นั่นก็ทำให้มายาใจฟูขึ้น ที่ได้เห็นคำชมจากลุงบุญธรรมของเธอ มายาได้เรียนรู้จากการสังหารราวกับการฝึกนักฆ่าโดยคิงพิน และแล้วมายาก็ได้พบกับโรนิน ซึ่งแท้จริงแล้วครับ เขาคือฮอกอาย หรือว่าคลินบาตัน ผู้ที่มีส่วนในการสังหารพ่อของเธอ ในคราบมือสังหารสวมฮูดสีดำ ซึ่งฮอกอายก็บอกความจริงไปว่าคิงพินก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังในการสังหารวิลเลียมพ่อของเธอ มายาไม่เชื่อว่าผู้มีพระคุณจะหักหลัง แต่ฮอกอายก็เตือนว่าความแค้นทำให้คนตาบอด และอยากจะให้เธอไต่ตองให้ดีว่าใครหลอกใช้กันแน่ หลังจากที่รู้ว่าคิงพินจัดการในเรื่องการตายของวิลเลียมจากปากของฮอกอาย เธอก็เก็บข้าวเก็บของออกจากห้องทั้งหมด และมองรูปพ่อก่อนที่เดินออกไป ซึ่งตรงกับจังหวะที่คิงพินหนีตายมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ของฮอคอายจนพบเข้ากับมายา ต่อให้คิงพินจะแก้ต่างว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวแค่ไหน แต่คิงพินก็ทำให้พ่อของเธอต้องตาย มายาจึงได้ล้างแค้นให้กับพ่อของเธอ ด้วยการยิงคิงพินเข้าไปที่หน้าอย่างจัง ไม่มีคำว่าบุญคุณด้วยการหลอกใช้จากความแค้นอีกต่อไปแล้ว ห้าเดือนต่อมามายาได้กลับมาที่โอฮาโฮมา ในขณะที่เธอนั้นเริ่มมีอาการหลับใน เพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์มาทั้งวัน พอเกือบจะชนเข้ากับรถบรรทุก เธอก็ได้ยินเสียงแตร เกือบแทบจะหลบรถบรรทุกที่สวนมาไม่ทัน แล้วเธอก็หลบหลีกได้อย่างเฉียดฉิว มายากลับมาที่บ้าน เธอนึกถึงเรื่องวันวานที่มีความสุขระหว่างเธอกับบอนนี่ แล้วเหลือบมองไปที่จุดที่เล่นด้วยกันอยู่เป็นประจำ เมื่อเข้าไปในบ้าน เธอจึงทำแผลที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้กับฮอกอายก่อนหน้านี้ มายาทำการเย็บแผลจากไหมขัดฟัน แล้วเธอก็พักผ่อนในบ้านที่แสนอบอุ่นของเธอ เช้าวันต่อมามายาสะดุ้งตื่นจากฝันประหลาดในเรื่องของชาวช็อกทาวน์ เพราะว่าเธอนั้นได้ตื่นขึ้นมาที่บ้านแล้ว แต่มีบางคนมาอยู่หน้าบ้าน และมายาก็คิดว่าจะต้องเป็นผู้บุกรุกที่งัดมีดเข้ามา เธอถือปืนออกไปเพื่อที่จัดการกับชายคนนั้นอย่างระวังตัว มายารีบเปิดประตูและจัดการกับคนคนนั้น ซึ่งแท้จริงแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอที่มีชื่อว่าบิสกิตเขาดีใจอย่างมากที่มายากลับมาที่บ้าน แล้วแนะนำให้รู้จักกับบิลลี่แจ็คสุนัขคู่ใจของชูราที่มากับเขาด้วย มายาได้ขอร้องให้บิสกิตนั้นไม่ให้ชูรารู้ว่าเธอกลับมาที่นี่ เธอโน้มน้าวเขาไม่ให้ใครรู้ว่าเธออยู่ด้วย บิสกิตก็รับปาก และพร้อมช่วยมายาอย่างเต็มที่ และเขาก็ดีใจที่เธอกลับมามายาขับรถมาเห็นบอนนี่ที่กำลังเล่นบาสอยู่กับเพื่อนที่ทำงาน ซึ่งบอนนี่ก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน พอรู้ว่าบอนนี่อยู่ที่นี่แล้วจากนั้นมายาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ลานสเก็ตเพื่อขอพบกับเฮนรี่ มายาขอคุยกับเฮนรี่เป็นการส่วนตัว ซึ่งเขาก็พาแกรนเซตเธอเป็นทั้งหมอสาวประจำเมือง และให้การช่วยเหลือในการทำแผลให้กับเธอด้วย เฮนรี่พามายาขึ้นไปที่ด่านฟ้า ซึ่งเป็นที่ส่งสัญญาณ เขาให้มายาส่องกล้องไปมองบอนนี่ เฮนรี่บอกว่ามายาควรไปเยี่ยมเธอ มายาก็มองว่ามันยังไม่ใช่เรื่องที่บอนนี่จะเข้ามายุ่ง แต่เฮนรี่ก็เสริมว่าถ้าไม่ไปหาบอนนี่เลยมายายิ่งกว่าแล้งน้ำใจมากๆเลยล่ะ แล้วเธอก็เบนกล้องไปให้เฮนรี่ดู เป็นโกดังของคิงพิน มายาขอให้เฮนรี่ช่วยเธอรื้อกิจการของคิงพิน เพื่อที่เธอจะได้เข้ายึดครองอาณาจักรของเขา แต่เฮนรี่ก็ปฏิเสธ โดยไม่ต้องการเป็นอันตรายต่อครอบครัวของเขา มันไม่ต่างอะไรกับการชักศึกเข้าบ้าน พอเธอรบเร้าอีกครั้ง เฮนรี่ก็โกรธ และถือว่าไม่รู้จักกันอีก จนลงไปจากบันได ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลเผยภาพของคิงพิน ซึ่งรอดชีวิตมาได้ เขาได้พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บบริเวณเบ้าตา ย้อนกลับไปในแอลาแบมาในปีคศหนึ่งพันสองร้อย ซึ่งเป็นภาพที่ชนเผ่าเมืองเริ่มมีระบบหัวหน้าเผ่า โลวักหัวหน้าทีมที่เป็นผู้หญิงกำลังเล่นเกมบอล เมื่อทีมของโลวักใกล้จะชนะแล้ว ฝ่ายตรงข้ามก็ส่งนักรบที่น่าเกรงขามออกไปช่วยทำคะแนน โดยคนในทีมได้ดึงสติของโลวักอย่าเพิ่งวอกแวก ตอนนี้ถ้าแพ้จะต้องถูกเนรเทศจากทีมของเธอตลอดกาล ด้วยความที่โลวักมีพลังแบบชาวไฟในตอนต้นในระหว่างการประลองเกมบอลในระยะประชิดที่รุนแรง ด้วยมือของเธอที่เปล่งประกาย โลวักหลุดออกจากระยะประชิดด้วยลูกบอลและเอาชนะไปได้ จนฝ่ายตรงข้ามนั้นถึงกับแค้นใจไปเลยทีเดียว ตัดภาพมาที่มายาที่กลับมาที่บ้าน บิสกิตได้แชทมาหาเธอว่าจะเอาของไปให้ ซึ่งบ้านของมายาในตอนนี้ก็มีไฟวิบวับรบกวนเธอ บิสกิตมาที่บ้านพร้อมกับยกของมากมายมาให้กับเธอ มายาถามบิสกิตด้วยภาษามือไปว่าเคยใช้รถแข่งวิบากไหม บิสกิตบอกว่าไม่เคย แต่ถ้าเขาทำชูร่าเล่นเขาแน่ๆ เธอจึงรบกวนแค่ซื้อของบางอย่างให้เธอตามรายการที่เธอให้ บิสกิตถามว่าไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม แล้วมายาก็ส่งเงินมัดหนึ่งให้กับเขา บิสกิตได้มาที่ร้านขายของพื้นเมืองของสกัลลี่ บิสกิตได้เข้ามาซื้อเครื่องมือส่วนตัว และขอซื้อกล้องจิ๋วจากสกัลลี่ ด้วยขอแบบเล็กเท่านกฮัมมิงเบิร์ด สกัลลี่จึงจัดให้พร้อมกับชูกล้องจิ๋วพร้อมสายให้อีกด้วย เมื่อบิสกิตกลับมาถึงบ้าน มายาจึงขอให้เขาขับรถเล่นด้วยกัน บิสกิตบอกว่ามีทานมื้อเย็นทุ่มหนึ่ง และเขาไม่สะดวกที่เอารถออกมา มายาเสริมไปว่ายังไงเขาก็ทานข้าวกับคุณยายยันอายุ หกสิบ ปีอยู่แล้ว บิสกิตจึงยอมไปกับมายาโดยดี ที่ลานสเก็ตของเฮนรี่ ชูร่ามาตามหาเฮนรี่ในเรื่องของมายา เธอเห็นชาวบ้านพูดคุยกันว่าเห็นมายากลับมาที่นี่ เธอสงสัยว่ามายากลับมาที่นี่เพราะอะไร ซึ่งเฮนรี่ก็ลำบากใจที่จะตอบ และชูร่าก็ไม่อยากจะต้อนรับมายาสักเท่าไหร่ คงจะดีถ้าไม่เจอกับบอนนี่ ในวันนั้นบอนนี่ใจสลายอย่างมาก และชูร่าก็เป็นห่วงบิสกิตหลานชายของเธอที่หัวอ่อนอีกด้วย เฮนรี่ตอบไปว่าเธอมาแค่ผ่านๆเท่านั้น ชูร่าขอให้เฮนรี่ช่วยดู อย่าให้มายานั้นเปลี่ยนแผนด้วยการไม่สร้างเรื่องก็พอ บิสกิตขับรถมาในเส้นทางที่เปี่ยว ตามคำสั่งของมายา เขาสงสัยว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ มายาบอกว่าเธอขาดของบางอย่าง แล้วลงจากรถไป บิสกิตต้องการคุยให้รู้เรื่อง มายาติดตั้งสลิง ขอมือถือของบิสกิตเพื่อตั้งค่าระบบติดตาม และบอกให้บิสกิตขับตามสัญญาณไป จากนั้นเธอก็กระโดดลงไป ทำให้บิสกิตตกใจอย่างมาก มายาตั้งใจโดดลงมาบนรถไฟ เพื่อต้องการจะบุกเข้าไปภายในรถไฟบรรทุกสินค้า ที่มีคนของคิงพินคุ้มกันอยู่ จนเธอมาพบที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ โดยเข้ามาทางช่องใต้รถไฟ เธอใช้กล้องและอุปกรณ์เครื่องมือ เปิดเข้าไปดูข้างในอย่างใจเย็นจังหวะที่บิสกิตขับรถตาม จี พี เอส ไป ชูร่าก็ดันโทรตามบิสกิตให้กลับบ้าน ทำให้บิสกิตหงุดหงิดอย่างมากครับ ทำไมต้องโทรมาเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานด้วย ก่อนที่จะวางสายไป แล้วมุ่งหน้าออกเส้นทางวิบาก เพื่อที่ตามรถไฟให้ทัน ทางด้านของมายา หลังจากที่วางระเบิดแบบโฮมเมดเอาไว้ในกล่องลังกล่องหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกลับทางเดิม สเปรย์ฉีดกลบรอยตัดเอาไว้ ขณะที่เธอกำลังจะลง ขาเทียมของเธอก็ติดอยู่ในข้อต่อรถไฟ จู่ๆมายาก็ได้รับพลังพิเศษจากชาฟาบรรพบุรุษของเธอ จากนั้นก็ดันข้อต่อออกเพื่อปล่อยขาของเธอ หลังจากที่มือของเธอเริ่มเรืองแสง แล้วบิสกิตก็เริ่มหาสัญญาณไม่เจอแล้วเช่นกัน มายารีบเร่งมือแล้วออกมาจากที่นั่น แล้วใช้แท่งเหล็กเสียดสีเข้าไปที่ล้อทำให้เกิดประกายไฟ บิสกิตเห็นประกายไฟที่มายาทำขึ้น จนรู้ตำแหน่งของรถไฟ เขาจึงขับตามไป พอรถไฟเข้าอุโมงค์ บิสกิตก็ตะโกนเตือนเธอ มายากระโดดแล้วติดสลิงเข้าที่รถ ทำให้พ้นจากอุโมงค์ได้ทัน บิสกิตคิดหนักว่าถ้ากลับบ้านไปจะต้องโดนชูร่าด่าแน่ๆ เพราะว่ารถพังไปพอสมควร และบอกกับมายาไปว่าขโมยมาแล้วก็รักษามันให้คุ้ม แต่มายากลับบอกว่าเธอไม่ได้เอาอะไรมาเลย วันต่อมาที่นิวยอร์ก สินค้าบนโบกี้ดังกล่าวครับ มาถึงคลังแสงแห่งหนึ่งของคิงพิน เซน ลูกน้องคนหนึ่งได้ส่งคนเข้าไปขนถ่ายลังที่มายาวางระเบิดเอาไว้ ทำให้เกิดระเบิดขึ้น ทำลายสถานที่แห่งนั้นอย่างยับเยิน โชคดีที่เซนรอดตายมาได้ เมื่อข่าวคราวมาถึงหูของเฮนรี่ที่ดูแลงานขนส่งโดยตรง พอมาถึงที่โกดัง ลูกน้องก็รายงานความคืบหน้าให้กับเฮนรี่ทราบ และเฮนรี่ก็ส่งข้อความไปคุยกับมายาด่วน ต่อมามายาได้มาที่ร้านของสกันลี่ ซึ่งสกันลี่ก็บอกว่าคิดถึงมายา และมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน ซึ่งมายาไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปตั้งแต่แรก แต่เธอไปเพราะว่าตามพ่อไปต่างหาก แล้วเธอก็ได้ขาเทียมใหม่จากฝีมือของสกันลี่ มายาเห็นรูปปั้นของชาฟา เธอหยิบมันขึ้นมาสำรวจอย่างสนใจและผูกพัน สกัลลี่เผยให้เห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งในนิมิตของมายานั้นก็คือชาฟา ซึ่งเป็นชาวช็อกทาวคนแรก และครอบครัวของมายาสามารถสื่อสารกับชาฟาได้ ฐานะของบิสกิตที่ต้องหลบสายตาชูร่าระหว่างที่เขาขับรถผ่านเธอ เพราะว่าเขากลัวโดนด่า เพราะว่ารถที่ยืมมาจากยายอยู่ในสภาพร่อแร่ตั้งแต่เมื่อคืน เขาต้องขับรถไปซ่อมที่อู่ จนต้องประกาศขายของสะสมของตัวเองผ่านทางวิทยุเพื่อนำเงินมาซ่อมรถ จนบอนนี่ทักกลับมาทางวิทยุด้วยความเป็นห่วงว่าเขาประสบอุบัติเหตุมาหรือเปล่าที่ต้องนำรถมาซ่อม จนบิสกิตหลุดปากเรื่องของมายาให้กับบอนนี่ได้รู้ ทำให้เธอรบเร้าขอให้เขาบอกว่ามายาอยู่ที่นี่หรอ บิสกิตจึงต้องตัดบทเอาดื้อๆหลังจากหลุดปากเผยความลับไปแล้ว ทางด้านของเฮนรี่ที่รู้เรื่องการระเบิดของอาวุธจนต้องมาเผชิญหน้ากับมายา โดยเขาเตือนเธอให้หยุดทำการโจมตีเหล่านี้ ก่อนที่เธอจะทำร้ายผู้คนที่อยู่ใกล้เธอ แต่มายาก็เมินเฉยต่อสิ่งนี้ จนเฮนรี่หมดคำพูดที่จะเตือน บอกให้เธอนั้นไปกบดานซะ และเดินออกไปอย่างฉุนเฉียว พอมีแชทของบอนนี่ถามว่ามายามาที่นี่หรือ ทำให้เธอระบายความโกรธโดยการยิงโซ่ตรงที่เคยนั่งเล่นด้วยกันในวัยเด็กจะหลุดหมด ตัดภาพมาช่วงเวลาในอดีตของตูกรู หญิงสาวที่ใฝ่ฝัน อยากจะเป็นมือปราบของชนเผ่า เธอได้ฝึกฝนการยิงปืนจนเก่ง แต่พ่อของตูกูกลับไม่เห็นด้วย ที่จะให้ลูกสาวนั้นเป็นมือปราบของชนเผ่า เพราะว่าตูกรูนั้นเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคือผู้ใช้ชีวิต แต่ผู้ชายคือผู้ทำลายชีวิต แต่ตูกรูนั้นไม่ยอม เธอย้อนไปว่าจะใช้ชีวิตไปทำไม ถ้าไม่สามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้ แล้วตูกรูก็ขี่ม้าออกมาอย่างไม่พอใจ ตูกูนั่งค้นคิดคนเดียวอยู่ริมน้ำตก เธอตัดสินใจถักเปียแห่งชนเผ่าช็อกทาว ซึ่งทำได้เฉพาะผู้ชายที่เป็นนักสู้เท่านั้น ในขณะที่พ่อของเธอและกลุ่มมือปราบของชนเผ่าที่ต่อสู้กับพวกบุกรุกผิวขาวที่ไล่ต้อนเข้ามา ทั้งสองฝ่ายนั้นดวลปืนกันอย่างดุเดือด ตูกูเห็นนิมิตภาพอ่างน้ำน้อย ครั้งที่ชาฟานั้นกวักมาดื่ม จนทำให้เธอนึกถึงบรรพบุรุษดั้งเดิมของเธอขึ้นมา ว่าเกิดมาจากใคร เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่ามีภัยร้ายกับพ่อของเธอ ในจังหวะที่พ่อของตูกูกำลังเสียเปรียบอยู่นั้น ตูกูก็สวมชุดของชายนักรบครับปรากฏขึ้นมาและช่วยยิงปืน จัดการกับพวกบุกรุกผิวขาวไปจนราบคาบ พ่อของตูกูถึงกับโห่ร้องอย่างชอบใจในความกล้าหาญของเธอ ตัดภาพมาที่ร้านของสกัลลี่ ชูร่ามาหาสกัลลี่ ซึ่งชูร่ากังวลว่าบิสกิตจะติดรักแหเรื่องมายา และมองว่ามายาเหมือนกับวิลเลียมพ่อของเธอมากกว่าที่เหมือนทารัวแม่ของมายาสกัลลี่ถามชูร่าว่าแน่ใจหรอว่ารู้จักหลานตัวเองดีแล้วจริงๆ ชูร่าย้อนไปว่าสกัลลี่เองก็ไม่ได้เจอมายามา ยี่สิบ กว่าปีเหมือนกับเธอ สกัลลี่เตือนสติชูร่าให้ลดอีโก้เรื่องหลานตัวเองลงหน่อย จะได้ไม่เสียหลานตัวเองไปอีกคน ชูร่าส่ายหัวไม่ยอมสักเท่าไหร่ สกัลลี่แนะให้ชูร่าลองฟังหลานตัวเองพูดบ้าง จะได้เข้าใจว่าเธอรู้สึกยังไงในตอนนี้ ต่อมาวิกกี้ลูกน้องเก่าของเฮนรี่ที่ทำงานในลานสเก็ตได้แอบติดต่อกับเชน ชายที่ดูแลโกดังของคิงพินว่าเขารู้เรื่องที่อยู่ของมายา และถ้าจับตัวเธอมาได้แล้วจะติดต่อกลับไป ต่อมาในขณะที่มายากำลังเดินเล่นอยู่ตามลำพังบริเวณทะเลสาบแถวบ้าน พลันหันมาเจอภาพนิมิตของชาฟา และทำให้นึกถึงสำนึกเดิมของตูกูเข้ามา แต่จู่ๆก็มีคนลอบเข้ามาโปะยาสลบเธอและลากตัวเธอไป มายารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งว่าเธอกำลังถูกห้อยหัว มัดแขนมัดขาอยู่ที่ลานสเก็ต เชือกที่รัดทำให้รัดจนส่วนของเท้าเทียมนั้นหลุดออกมา ที่แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของวิกกี้ที่ต้องการจับตัวมายามาเพื่อเอาค่าหัว โดยมีสาวในร้านสมรู้ร่วมคิดด้วย ก่อนจะช่วยล็อกมายาออกจากลานสเก็ตไป ซึ่งเฮนรี่เจ้าของของวิกกี้ก็โดนมัดเอาไว้ในห้องเช่นกัน วิกกี้สั่งให้สาวร่างอ้วนที่เป็นหนึ่งในสองสาวสมรู้ร่วมคิดเฝ้ามายาเอาไว้ส่วนตัวเขากับหญิงสาวอีกคนหนึ่งจะไปรับใครบางคนที่กำลังเดินทางมาตามนัด ในขณะนั้นเอง บอนนี่มาหาเฮนรี่เพราะว่าต้องการรู้ว่ามายาอยู่ที่ไหน เฮนรี่พยายามส่งเสียงเตือน แต่วิกกี้ก็ขู่ให้หุบปาก ก่อนที่บอนนี่จะเดินอ้อมไปด้านหลังร้าน แล้วเปิดประตูเข้าไป เมื่อบอนนี่เข้ามาได้ เธอรู้สึกว่าร้านมันเงียบผิดปกติ ปกติร้านสเก็ตของเฮนรี่ไม่น่าจะเงียบขนาดนั้นเป็นจังหวะที่พวกมันปล่อยเฮนรี่ให้เขานั้นเล่นละครตบตาเพื่อไล่บอนนี่กลับไป แต่เฮนรี่ก็แอบส่งสัญญาณมือให้กับบอนนี่ได้รู้ว่ากำลังมีอันตราย ให้เธอนั้นรีบหนีไป บอนนี่เห็นแบบนั้นจึงรีบออกไปตั้งหลักก่อน จากนั้นวิกกี้ก็จับเฮนรี่มัดเอาไว้เหมือนเดิม ทางด้านของบอนนี่รีบขึ้นรถไปหยิบวอขึ้นมาเพื่อแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย แต่จู่ๆก็มีมือปริศนาล็อกตัวของบอนนี่เอาไว้ ส่วนมายาสำรวจรอบๆห้องที่เธอถูกขังอยู่ เป็นห้องที่ใช้ซ่อมรองเท้าสเก็ต แล้วมายาก็เห็นพวกมันลากตัวบอนนี่มาขังที่นี่เช่นกัน เมื่อพวกมันออกไปจนหมดแล้ว มายาใช้เท้าอีกข้างหนึ่งครับ หยิบขาเทียมที่หลุดอยู่ใกล้ๆ พร้อมกับปลดใบมีดที่อยู่ปลายเท้า เพื่อใช้ในการตัดเชือกที่มัดเธอออก บอนนี่อึ้งที่คนที่อยู่ตรงหน้ากลับเอาตัวรอดได้อย่างง่ายๆอย่างเหลือเชื่อ มายารีบหากรรไกรตัดเชือกที่ล็อกบอนนี่ออก บอนนี่พยายามปรับความเข้าใจกับมายาที่เอาแต่หนีหน้าเธอ เธอบอกกับมายาว่าเธอรออยู่ทุกวันเป็นเวลาหลายปีกว่าจะเจอเธอ และไม่คิดแม้แต่จะส่งข้อความกลับมาหาเธอ ส่วนวิกกี้มัดเฮนรี่ และมันก็หลุดปากบอกว่าจับตัวบอนนี่มาด้วย เฮนรี่จึงถามว่าจับเธอทำไม วิกกี้ปฏิเสธและอ้างว่าเพราะมายาเป็นต้นเหตุที่ต้องทำเรื่องแบบนี้ เฮนรี่เกลี้ยกล่อมให้วิกกี้คิดให้มากกว่านี้ เพราะสิ่งที่เขาทำเสี่ยงถูกพวกคิงพินฆ่ามากกว่าจะได้ แต่วิกกี้ก็ไม่สนใจ เขาต้องการแค่ค่าหัวเท่านั้น จากนั้นหนึ่งในสาวสมรู้ร่วมคิดได้เรียกวิกกี้ เพราะเธอได้ยินเสียงแปลกๆ จึงรีบพากันเข้ามาดูมายา ที่ตอนนี้แกล้งว่าตัวเองนั้นถูกมัดอยู่ ภาพที่มายาเห็น มีสาวร่างท้วม เอาปืนจ่อที่บอนนี่ วิกกี้จะโทรหาเชน แต่โดนสาวร่างผอม ปัดมือถือของเขาตกลงกับพื้น ทำให้มายารับมือถือที่ตกลงมาได้ทัน สาวผอมได้ชักปืน จะจัดการกับมายา แต่วิกกี้ก็รีบทวงว่าอย่าทำถึงตาย เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ค่าหัว ก่อนจะให้บอนนี่เกลี้ยกล่อม แต่บอนนี่กลับถามมายาไปว่าจะทำไงดี มายาจึงคิดอุบายได้ และตัดสินใจชกไปที่บอนนี่ เพื่อแกล้งทะเลาะกัน จนพวกของวิกกี้จะต้องมาห้ามและลากตัวบอนนี่ออกไปจากห้องนี้ ทิ้งให้สาวร่างอ้วนครับ เฝ้าหน้าห้องเอาไว้ ทางด้านมายาพยายามหาทางช่วยบอนนี่ โดยเธอหยิบเอาอะไหล่สเก็ตบางอย่างออกมา ทันใดนั้นเชนก็ได้มาถึงพร้อมกับลูกน้องอีกหลายคนเพื่อมาเอาตัวมายา แต่พวกมันต้องการตัวมายาก่อนที่ให้เงิน ทำให้วิกกี้นั้นเสียเส้นอย่างมากครับ ส่วนทางด้านของมายา เธอนั้นทำการประกอบอาวุธจากชิ้นส่วนของสเก็ต พร้อมกับจัดการกับพวกมัน สาวอ้วนที่กำลังฟังมือถือจากข่าวอยู่นั้น มายาได้ใช้อาวุธสเก็ตครับ ยิงเข้าไปที่หลอดไฟ แต่นัดแรกไม่โดน นัดสองนั้นทำให้หลอดไฟดับ จนทำให้สาวอ้วนตกใจ แล้วเปิดประตูเพื่อรอจัดการกับมายา เชนได้เข้ามาเจอกับสาวผอมที่ยิ้มเหมือนกับคนโรคจิต และเห็นบอนนี่ที่ถูกจับมานั่งคู่กับเฮนรี่ เขาจึงถามว่ามายาที่ระเบิดคลังแสงนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน ทั้งเฮนรี่และบอนนี่ไม่ตอบ แต่วิกกี้ก็ทวงเงินทำให้เชนตวาดวิกกี้ไป ทันใดนั้นมายาได้ทำการส่งข้อความเข้ามาที่มือถือ จนทำให้สาวผอมกับวิกกี้ถึงกับเสียหน้า เพราะว่าสาวร่างอ้วนนั้นถูกมายาจัดการไปที่เรียบร้อยแล้ว สาวผอมจึงขอจัดการกับมายาและวิกกี้จะตามไปด้วย แต่พวกลูกน้องของเชนก็กันท่าวิกกี้เอาไว้ ทางด้านของวิกกี้พยายามจะทวงเงินจากเชนไม่หยุด จนเชนนั้นรำคาญ สั่งให้ลูกน้องเป่าร่างของวิกกี้ไปพบกับยมพบาลทันที เชนได้ปีนขึ้นไปที่บนนั่งบาร์เพื่อจับตัวเฮนรี่และบอนนี่เป็นตัวประกัน ด้านลูกน้องอีกคนหนึ่งก็ได้เข้ามารายงานว่าตอนนี้มายาได้หายตัวไปแล้ว เชนเค้นความจริงจากเฮนรี่ว่ามายาอยู่ที่ไหนทันใดนั้นไฟที่ลานสเก็ตก็เปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมกับเพลงเมทัลร็อกแถมเสียงมันก็ดังจนเชนเจ็บแก้วหูโดยไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใครพวกมันจึงเอาตัวเฮนรี่ไปเพื่อสับคัทเอาท์และให้ไฟนั้นใช้ได้เหมือนเดิมพอไฟฟ้าลัดวงจรทำให้ช็อตลูกน้องคนหนึ่งจนกระเด็นออกไปเฮนรี่หัวเราะด้วยความสะใจเพราะมายาได้วางกับดักอันนี้เอาไว้แล้วแต่หัวเราะไม่ทันไรเฮนรี่ก็โดนปืนตบไปที่หน้าเสียก่อนทางด้านของมายาเธอได้ทำการจัดการเก็บพวกมันจนราบคาบในห้องควบคุมไฟฟ้าจิตสำนึกของมายาที่มีตูกรูอยู่ด้วยทำให้เธอนั้นสาดกระสุนใส่พวกมันเหมือนกับฝีมือของตูกรู และนำส่วนสายเกมหวดใส่พวกมันราวกับคาวบอยแต่งานช้างของเธอนั้นอยู่ที่เชนที่มีบอนนี่เป็นตัวประกันมายายอมจำนนเพื่อให้บอนนี่ปลอดภัยแล้วพวกมันก็ล็อกทั้งเฮนรี่และมายาด้วยการเอาปืนจ่อหัวแต่ทันใดนั้นก็มีคนโทรศัพท์มาหาเชนที่ท่าทางจะใหญ่พอตัวเพื่อแจ้งอะไรบางอย่างกับเชนจนเชนนั้นต้องยอมหยุดลงมือและสั่งให้ลูกน้องรีบออกจากลานสเก็ตและปล่อยให้พวกของมายาทุกคนไปแต่โดยดีทั้งมายาบอนนี่และเฮนรี่มองหน้ากันด้วยความงุนงงต่อมามายาได้ขอโทษบอนนี่ที่ต่อยหน้าเธอเล่นทำให้บอนนี่นั้นแทบจมูกหักบอนนี่ขอให้แจ้งตำรวจแต่มายาขอร้องว่าอย่าบอนนี่จึงรีบออกไปจากที่นั่นบอนนี่กังวลเรื่องความปลอดภัยมายาสัญญาว่าจะไม่มีใครทำร้ายเธอ มันต้องการตามล่าตัวเธอต่างหากและขอให้บอนนี่กลับไปที่บ้านก่อนแล้วบอนนี่ก็ขับรถออกไปจากที่นั่น ทางด้านของมายาเธอได้เข้ามาถามเฮนรี่ว่าทำไมพวกมันถึงจับตัวเฮนรี่เฮนรี่จึงจับต้นชนปลายไม่ถูกว่ามันเริ่มจากตรงไหนก่อนระหว่างเรื่องที่วิกกี้ทรยศเขาจนพาพวกเชนมาที่นี่หรือว่าพวกเชนต้องการตัวมายาที่ตั้งค่าหัวเอาไว้ส่วนมายาเดาได้ว่ามันต้องมีคนสั่งเชนมาไม่อย่างนั้นเชนกับหมาหมู่ของมันคงไม่กลับมาแน่ๆ เฮนรี่บอกว่ามีคนเดียวที่ทำได้ก็คือคิงพินแต่มายาก็บอกว่าเธอได้จัดการเขาไปแล้วแต่เฮนรี่ก็ตกลงว่าจะช่วยเธออย่างเต็มที่ในตอนนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นสกัลลี่ทำแข้งเทียมให้กับมายา มายาไม่ค่อยชอบทรงนี้สักเท่าไหร่แต่สกัลลี่ก็บอกว่าให้ไปนิวยอร์กในฐานะตัวแทนของต้นตระกูลของเผ่าเราที่มาจากชาวช็อกทาวน์ถ้าไม่ชอบก็แค่ทาสีดำทับเท่านั้นแต่มายาก็เปลี่ยนใจและโอเคกับมันสกัลลี่เอ่ยปากชวนให้มายาไปหาชูร่าบ้างแต่มายาไม่ค่อยลงรอยกับยายสักเท่าไหร่ไม่แม้แต่จะโทรหาและไม่ค่อยอยากจะเจอหน้าเธอสกัลลี่เล่าตอนที่ชูร่าใจสลายที่มายาจากที่นี่ไปยี่สิบปีแล้วบ้านหลังนี้ยังเก็บเอาไว้และยังบอกกับมายาอีกว่าคนเรามักจะมีบางอย่างที่ปากไม่ตรงกับใจเสมอและเขาก็นำหน้าแข้งเทียมไปใส่ที่ขาเทียมของเธอ จากนั้นมายาก็เดินทางกลับบ้านต้องเผชิญหน้ากับคิงพินที่ยังไม่ตายผู้ที่เป็นทั้งคนสังหารและทรยศเขาได้อยู่ตรงหน้าแล้ว และเรื่องราวในตอนนี้ก็ได้จบลง
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ